พามาดูบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ค่ะ ฟังก์ชันเนี่ยครบเลยทีเดียว และบรรยากาศการอยู่อาศัยก็เงียบสงบเป็นส่วนตัว เพราะว่าทั้งโครงการเนี่ยมีเพียงแค่ 105 ยูนิตเท่านั้นเอง และวันนี้ก็พิเศษอีกมาก ๆ เพราะว่าในคลิปเดียวคลิปนี้ คุณได้ดูบ้านถึง 2 หลัง 2 แบบ ในราคาเริ่มต้น 7,690,000 บาท แล้วก็ 7,790,000 บาท ลองดูแล้วกันว่าคุณจะชอบแบบไหนมากกว่า สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Home Visit แล้วก็ต้อนรับเข้าสู่ความพิเศษของคลิปนี้ เพราะว่าที่ Centro บางนาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้เปิดโอกาสให้เราเลย ดูบ้านถึง 2 หลัง 2 แบบ มันก็เข้าท่านะ เพราะว่าทั้ง 2 แบบนี้ ขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันเลย Bravo-B 173 ตารางเมตร Starry 175 ตารางเมตร อ้าวมันแตกต่างตรงไหน มันแตกต่างตรงที่ฟังก์ชัน การจัดวางแปลนพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านค่ะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ หรือว่า 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณจะชอบแบบไหนมากกว่ากัน เริ่มต้นที่หลังแรกก่อนเลยดีไหม หลังเล็กกว่า แต่ย้ำนะคะ เล็กกว่าแค่ 2 ตารางเมตรเอง นี่หลังนี้ค่ะ Bravo-B 173 ตารางเมตร ฟังก์ชันของเขาก็คือ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คัน โดยท้ายนี้นะคะ ที่ดินมาตรฐานจะเริ่มต้นที่ประมาณ 50 ตารางวาขึ้นไป และคุณสามารถจับจองเป็นเจ้าของบ้านท้ายนี้ได้ในราคาเริ่มต้นที่ 7,690,000 บาท อ้าว ต้องเข้าไปดูด้านในค่ะ ว่ามันจะตอบโจทย์ มันจะรองรับกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณได้ดีขนาดไหน ตามมาเลยค่ะ นี่เป็นส่วนโรงรถนะคะ มีประตูเข้าจากโรงรถด้วย แล้วก็ทางเข้าหลัก ก็จะเป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสง เปิดได้กว้างๆแบบนี้ เข้ามาดูกันค่ะ อ้าว นี่ละค่ะ พื้นที่ด้านในของแบบบ้าน Bravo-B ของ Centro บางนาศรีนครินทร์ ปลอดโปร่งสบาย น่าอยู่เนอะ เป็นธรรมดาของบ้านเดี่ยวค่ะ เพราะว่าช่องแสงช่องรับลมตามธรรมชาติเนี่ย ทั้งด้านหน้าด้านข้าง มันรอบทิศทางอยู่แล้ว มันทำให้อากาศถ่ายเทไหลเวียนได้อย่างสะดวกสบาย บรรยากาศดี น่าอยู่ ทีนี้มาดู layout ของ Bravo-B กัน เห็นไหมคะ ข้างล่างเนี่ยจะเป็น Open Plan กว้างๆเลยนะ เพื่อที่ว่าเวลาใช้ชีวิตใช้เวลากับครอบครัวเนี่ยคุณสามารถจัดเฟอร์นิเจอร์จัดฟังก์ชันต่างๆได้ไม่ยาก อย่างเช่นโซนแรกเป็น Living เป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็ใช้รับรองแขกไปในตัวโซฟา 3 ที่นั่งตัวใหญ่ๆนะคะ มี armchair มีโต๊ะกลาง แล้วก็ฝั่งนี้ built-in ชั้นวางทีวี เห็นไหมลงล็อกสะดวกสบาย แล้วก็ walkway ทางเดินเข้ามาเนี่ยระยะห่างมันยังได้ความสะดวก แล้วก็ด้านนี้ด้านในต่อเนื่องกัน ก็คือพื้นที่ของ Dining จะวางโต๊ะอาหาร 4 ที่นั่งหรือว่า 6 ที่นั่งก็ได้ แล้วคุณดูด้านข้าง แน่นอนค่ะ เราจะมีสวนอยู่ด้านข้าง เพราะฉะนั้นประตูด้านข้างตรงนี้ เราเพิ่ม deck ด้านนอกก่อขึ้นมาอีกนิดนึง ก็สามารถเดินออกไปที่สวนด้านข้างได้ สบายๆ แล้วก็ฟังก์ชันหนึ่งของ Bravo-B ก็คือด้านในสุด เขาจะกั้นห้องไว้ให้ค่ะ นี่เลย คือเที่ยวนี้เนี่ย Home Visit เราได้ดูบ้านมาตรฐานจริงพร้อมส่งมอบ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องจินตนาการเนี่ย ในคลิปเห็นยังไงคุณได้แบบนั้น ห้องอเนกประสงค์อยู่ด้านหลังค่ะ ที่เรียกว่าห้องอเนกประสงค์ก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าครอบครัวมีผู้สูงอายุ คุณสามารถทำห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่าง ไม่ต้องเดินขึ้นลงบันได แล้วก็เขาคิดละเอียดเห็นไหมคะ พื้นของห้องนี้ เปลี่ยนเป็นลามิเนต มันจะให้feeling ความอบอุ่นที่มันมีความ cozy เหมาะสำหรับการพักผ่อนมากยิ่งขึ้น หน้าต่างด้านหลัง หน้าต่างด้านข้างทำให้ห้องนี้โปร่งสบาย หรือถ้าไม่เป็นห้องนอนที่ 4 มันก็แล้วแต่คุณล่ะค่ะ คุณจะจัดให้มันเป็นพื้นที่ใช้ประโยชน์อะไร ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละบ้านแต่ละเจ้าของบ้านที่ต้องการอ่ะ มาดูต่อยังไม่หมด นี่ไง ถ้าเป็นห้องนอนที่ 4 ใช้ห้องน้ำชั้นล่างอยู่ด้านนี้ค่ะ โอ้สะดวกอ่ะ เห็นไหมใกล้กันนิดเดียว แล้วก็ห้องน้ำเนี่ยออกแบบดี ฟังก์ชันโซนแห้ง โซน shower แยกกันชัดเจนได้ สวยเลยแหละ ห้องครัวค่ะ เป็นครัวไทย มีประตูบานปิด เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณ cooking ทำอาหารเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่ากลิ่นควันจะไปรบกวนพื้นที่อื่นๆ แล้วก็ วัสดุมาตรฐานได้แบบนี้เลย เป็นเคาน์เตอร์นะคะ top เป็นหิน โอ้โห แข็งแรง ส่วนบานต่างๆเนี่ย คุณเลือกมาใส่เอง แล้วแต่ความต้องการ แล้วแต่ความชอบของคุณ เห็นไหมคะ หน้าต่างระบายอากาศด้านหลัง ประตูหลังบ้าน แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศให้ด้วย โอ้ ลานซักล้างหลังบ้านอีก กว้าง มาดูต่อค่ะ เดี๋ยวจะเพิ่งขึ้นไปชั้น 2 นะ เมื่อกี้เราเห็นประตูที่เชื่อมมาจากโรงรถ โอ้โห คุณดู ลูกบิดให้เป็น digital door lock นะคะ โอ้สวยๆ แข็งแรงทนทาน แล้วก็ พื้นที่ตรงนี้ด้านข้าง เว้นพื้นที่ว่างไว้ให้ คุณจะทำอะไร คุณทำตู้เก็บของก็ได้ เห็นไหมคะ เก็บของเป็น store ได้เยอะเลย เพราะว่าเวลาช้อปปิ้งมาเนี่ยขนของเข้าบ้านทางนี้ก็สะดวกนะ เก็บเข้าไปใน store ของเราหรือว่าขนเข้าครัวได้ ทีนี้ขึ้นไปบนชั้น 2โถงบันได ก็มีหน้าต่างให้ เปิดระบายอากาศได้ด้วย ได้แสงธรรมชาติด้วย โอเคเลยค่ะ บนชั้น 2 แล้วค่ะ ของบ้าน Bravo-B ในโครงการ Centro บางนา-ศรีนครินทร์มีทีเด็ดค่ะ เพราะว่าข้างบนนี้จัดฟังก์ชันเป็น 3 ห้องนอน และทุกๆห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว โอ้โห สุดยอดมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อน อันนี้น่าจะเป็นฝั่งห้องนอนที่ 2 และ 3 แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น Master Bedroom มาดูค่ะ ไอ้ยา ห้องกว้างนะคะ เต็มพื้นที่หน้าบ้านเลย เพราะฉะนั้น กว้างๆแบบนี้เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไม้สอยสำหรับชีวิตส่วนตัวของคุณจัดมาได้ครบอย่างแน่นอน ฟังก์ชันมีทั้งระเบียงที่อยู่ด้านหน้า พื้นที่กว้างๆ อ่ะ นี่เตียง king size วางแนวยาวแบบนี้นะคะ เพราะว่าปลั๊กสองข้าง หน้าต่างสองข้าง มันได้ความสว่าง แล้วก็หน้าต่างด้านหน้า ฝั่งนี้ถ้าคุณจะมี daybed มี recliner สำหรับนั่งเล่นได้เลย แล้วก็ค่อยมาถึงโซนด้านนี้ built-in สิคะ ทำตู้เสื้อผ้า ซึ่งคุณสามารถมีในส่วนของชั้นวางทีวีเป็น partition กั้นเป็นสัดส่วนให้มันเป็น walk-in closet ก็ได้ โอ้โห ความสว่าง ทั้งจากระเบียง ทั้งจากหน้าต่างด้านข้าง แล้วก็ความสะดวกในการใช้งานก็คือ ห้องน้ำส่วนตัวต่อเนื่องกับ walk-in closet ได้เลย โอเคมาก โอ้ยระเบียงบ้านด้านนอก กว้างอยู่นะ เข้าท่าเลยทีเดียวแหละ ออกมาเปลี่ยนบรรยากาศ 105 ยูนิตค่ะคุณเพื่อนบ้านของคุณ เพราะฉะนั้นบรรยากาศมันจะเงียบสงบ แล้วก็เป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น ไม่พลุกพล่าน มาต่อค่ะ ห้องนอนที่ 2 และ 3 ดูซิเป็นยังไง คือทุกห้องนอน 3 ห้องนอนบนชั้น 2 เนี่ย ทุกห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว แล้วก็ sizing ของแต่ละห้องนอน สามารถวางเตียงใหญ่ได้ค่ะ สามารถมีเฟอร์นิเจอร์สำหรับการใช้เวลาส่วนตัวของทุกๆสมาชิกได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมห้องน้ำส่วนตัว โอเคมากเลยอะ เห็นไหมคะ โซนแห้ง โซน shower หน้าต่างระบายอากาศ ทุกห้องน้ำมีหน้าต่างระบายอากาศครบทั้งหมดเลย อีกหนึ่งห้องนอนค่ะ เห็นไหมคือทุกๆห้องเนี่ยพื้นที่การใช้สอยเขาจัดไว้ให้แบบลงตัวเลยทีเดียวแหละ ถ้าสมาชิกไม่เยอะคุณปรับเปลี่ยนการใช้งานการใช้ประโยชน์พื้นที่ได้ไม่ยาก อย่างห้องนี้เป็นห้องทำงานส่วนตัวได้เลยนะ ที่ส่วนตัวส่วนตัวจริงๆ เพราะว่ามีทั้งห้องทำงาน แล้วก็มีทั้งห้องน้ำใช้งานสะดวกสบายมาก ดูค่ะ เห็นไหม คือมันสว่างมันโปร่งทุกๆห้องน้ำเลย อย่างที่บอกหน้าต่างระบายอากาศ รับแสงธรรมชาติ มันทำให้ทุกห้องน้ำเนี่ยแห้งไม่อับชื้นถูกสุขอนามัยนั่นเอง มาดูอีกหนึ่งแบบบ้านของ Centro บางนาศรีนครินทร์ค่ะ หลังนี้คือสตาร์ลี่หลังใหญ่กว่า 2 ตารางเมตรนะคะ นั่นก็คือพื้นที่ใช้สอยประมาณ 175 ตารางเมตร ฟังก์ชันด้านในเนี่ยเขาจัดไว้คือ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คัน ท้ายนี้ที่ดินนะคะ ประมาณ 51 ตารางวาขึ้นไป คุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเริ่มต้น 7,790,000 บาท อ่ะ มาดูความแตกต่าง อย่างแรกเลยที่บริเวณโรงรถค่ะ เข้ามาดู แบบบ้าน Bravo-B จะมีประตูเข้าบ้านจากโรงรถนะคะ หลังนี้ไม่มี แต่ว่าคุณจะได้ในส่วนของห้องเก็บของเข้ามาแทน ห้องเก็บของใหญ่เลยค่ะ เนี่ยสามารถเดินเข้ามาได้ ทีนี้เข้าไปดูรายละเอียดพื้นที่ใช้สอยด้านในกัน ว่าเขาจัดไว้เป็นยังไงบ้าง ด้านนี้ค่ะ ประตูเข้าบ้านยังเป็นบานเลื่อนกระจกเขียวตัดแสงนะคะ เปิดได้กว้างๆแบบนี้ โอ้ กว้างทีเดียวอ่ะ เข้ามาดูค่ะ เข้ามาดู นี่แหละค่ะ แบบบ้านสตาร์ลี่เห็นไหมพื้นที่ภายในโซนแรกก็จะเป็น layout ที่เปิดโล่งกว้างๆ เพื่อที่จะเป็น common area สำหรับครอบครัวใช้เวลาร่วมกันเนี่ย อย่างหลังนี้ เปิดนอกจากกว้างแล้วยังลึกด้วยตั้งแต่หน้าบ้านจนถึงหลังบ้านเลย Living อยู่โซนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็โซฟา 3 ที่นั่งอย่างนี้เลย โต๊ะกลาง armchair built-in ชั้นวางทีวี แล้วก็ด้านในที่ต่อเนื่องกัน ดูความลึกสิคุณ มันจะลึกกว่าแบบบ้าน Bravo-B นะ เนี่ยโซน dining จะมาอยู่ด้านหลังตรงนี้ 4 ที่นั่งหรือ 6 ที่นั่งก็ทำได้สบาย แล้วก็ความต่อเนื่องกันเห็นไหมคะ ด้านในตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะ แต่ว่าก่อนที่จะเข้าห้องครัวเขามีพื้นที่ที่เตรียมไว้ให้ ที่คุณสามารถจะทำเคาน์เตอร์หรือว่าทำ pantry สำหรับเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่ม ก่อนที่จะเข้าครัวก็ได้ หรือว่าทำครัวเสร็จยกออกมาเตรียมเสิร์ฟจัดจานจัดอาหารตรงนี้มันสะดวกสบาย นี่ค่ะ ห้องครัวของ Starry เห็นไหมเป็นแบบมาตรฐานของเขา เขาจะมีเคาน์เตอร์ปูนให้ top เนี่ยเป็นหินสีดำแล้วก็หน้าบานเนี่ยจัดหาเองตามที่คุณชอบ ห้องครัวเป็นห้องครัวปิด เห็นไหมปิดประตูมิดชิด กลิ่นควันไม่รบกวนพื้นที่อื่นๆภายในบ้าน มีหน้าต่างระบายอากาศ บานนี้เปิดอย่างนี้นะคะ เป็นบานเลื่อน แล้วก็ประตูหลังบ้าน รวมถึงพัดลมดูดอากาศ ติดตั้งให้เป็นมาตรฐานทุกหลังเลยนะ หลังบ้านเป็นยังไง โอ้ พื้นที่กว้างนะเนี่ย โอเค ด้านนี้เป็นห้องนอนที่ 4 หรือว่าห้องอเนกประสงค์ของแบบบ้านสตาร์ลี่นะคะ จุดเด่นก็คือเขาเป็นห้องที่ยื่นออกมานอกตัวบ้าน นั่นหมายความว่าความเป็นอยู่อาศัยเนี่ยมันจะได้ความเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น แล้วการรับแสงธรรมชาติ รับลมธรรมชาติวิวทิวทัศน์เนี่ยมันจะได้ 180 องศานะ ก็คือทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง โอ้โห ห้องเนี้ยโปร่งมากเลย คือ layout แปลนเนี่ยมันทำให้ห้องนี้น่าอยู่ แล้วก็สามารถใช้งานได้สะดวกทุกๆความต้องการของคุณเลยทีเดียวแหละ โอเคมาก ส่วนด้านนี้ห้องน้ำชั้นล่างก็เช่นกันค่ะ เป็นห้องน้ำที่ออกแบบให้ฟังก์ชันครบทั้งโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower เผื่อว่ามีห้องนอนที่ 4 อยู่ชั้นล่าง ก็ใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้สบายมาต่อค่ะ ชั้น 2 เช่นเคย โถงบันไดก็ต้องมีช่องเปิดรับแสงแล้วก็เปิดระบายอากาศได้ในจังหวะเดียวกันนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันบนชั้น 2 แบบบ้านสตาร์ลี่ก็คือ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำ เพราะฉะนั้นห้องนอนที่ 2 และ 3 เนี่ยเขาจะแชร์ห้องน้ำร่วมกัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือพื้นที่ใช้ชีวิตของห้องนอนที่ 2 และ 3 เนี่ยจะกว้างขึ้นอยู่สบายขึ้น ห้องนอนที่ 2 แบบบ้านสตาร์ลี่คือ การวาง layout เขาให้เป็นห้องนอนที่อยู่โซนหน้าบ้านด้วย แล้วคุณดูหน้าต่างที่อยู่ด้านหน้าสิ บานใหญ่มาก เห็นไหมคะ ตรงนี้เป็นบาน fix นะคะ แต่ว่ามีบานนี้สามารถเปิดปิดได้ รับลมถ่ายเทอากาศได้ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นบานเลื่อน คือ sizing เนี่ยห้องนอนห้องนี้วางเตียงใหญ่ได้สบายๆอย่างแน่นอน พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ใช้งานอื่นๆ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน โต๊ะอ่านหนังสือ ได้หมดเลยสำหรับห้องนี้ โอ้บรรยากาศดีมาก เนี่ยคุณมองไปข้างนอกดิ หน้าต่างบานนี้ มันสวย มันได้วิวทิวทัศน์ที่ดีอ่ะส่วนห้องนอนที่ 3 อยู่ด้านหลังนะคะ นี่อยู่ใกล้ห้องน้ำใช้งานห้องน้ำได้สะดวกกว่า แล้วก็ด้านในเห็นไหม พื้นที่ sizing ขนาดของห้องเนี่ยก็จะกว้างมากขึ้น หมายความว่าอะไร หมายความว่าอยู่สบายขึ้นนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นชุดเตียง 3.5 ฟุตก็ได้ 5 ฟุตก็ได้ เตียงใหญ่ก็ได้ โอเคอะ หน้าต่าง 2 ด้าน ด้านข้าง ด้านหลัง หรือถ้าสมาชิกไม่เยอะ ก็แน่นอนค่ะ คุณปรับเปลี่ยนการใช้งานห้องใดห้องหนึ่งแล้วแต่เลย ว่าคุณจะใช้ทำอะไร คุณเป็นเจ้าของบ้านนี่อ่ะแวะมาดูทางนี้ นี่ห้องน้ำที่อยู่ใกล้ๆสำหรับห้องที่ 2 และ 3 ใช้ร่วมกันค่ะ โอ้ ห้องกว้างทีเดียวนะ ดูสิ โซนแห้ง พื้นที่ shower ใส่ฉากกั้นอาบน้ำเข้าไปจบและทุกห้องมีหน้าต่างระบายอากาศ ความชื้น กลิ่นอับชื้นต่างๆ ไม่มีสำหรับห้องนี้ อ่ะแล้วก็ต่อด้วยไฮไลท์ที่เด็ด Master Bedroom แน่นอนว่าสำหรับ Layout Master Bedroom ของบ้าน Starry นะคะ ออกแบบเป็นห้องแนวลึก ตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงหลังบ้านเลย ซึ่งแบบนี้มันจัดพื้นที่การใช้งานได้ง่าย ด้านหน้ามีส่วนของระเบียง กับประตูกว้างๆบานนี้ เพราะฉะนั้นบรรยากาศดีๆแบบนี้ก็จะเป็นโซนของการพักผ่อน นี่ค่ะเตียง king size วางแนวนี้นะคะ แล้วก็ปลายเตียงชั้นวางทีวี ชั้นวางของต่างๆ โซนตรงกลาง สามารถมีในส่วนของจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือ หรือว่าวางในส่วนของ เก้าอี้ armchair สำหรับนั่งเล่นอ่านหนังสือก็ได้ แล้วก็โซนถัดมาเนี่ยเขาออกแบบพื้นที่ไว้ คุณสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าตรงนี้ก็ได้ ด้านนี้เพิ่มมาอีกตู้หนึ่ง คือ มันสามารถเป็นห้องแต่งตัวเป็นโซนของ Walk-in Closet ที่อยู่ติดกับห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ซึ่งเป็นห้องน้ำที่กว้างอีกเช่นกัน โอ้กว้างเลยแหละ สามารถเพิ่มในส่วนของ bathtub ได้นะคะ ห้องน้ำกว้างๆแบบนี้ ได้เลยเห็นไหม ตำแหน่งหรือว่า location ที่ตั้งของ Centro บางนา-ศรีนครินทร์นะคะเขาอยู่บนถนนที่ชื่อว่าบัวนครินทร์ค่ะ ซึ่งถนนเส้นนี้นะเป็นเส้นทางลัด โอ้โห เชื่อมโยงไปได้หลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นบางนาตราด ไม่ว่าจะเป็นศรีนครินทร์ไม่ว่าจะเป็นเทพารักษ์ ถนนกิ่งแก้ว แล้วก็ซอยวัดหนามแดง แล้วก็บริเวณโดยรอบเนี่ยการเดินทางค่ะจะเข้าหรือว่าออกนอกเมือง มีทางด่วนบุรพาวิถี มีทางด่วนกาญจนาภิเษกแล้วก็อย่าลืมออกไปศรีนครินทร์ได้ นั่นหมายถึงคุณสามารถเลือกใช้รถไฟฟ้าสายสีเหลือง ที่จะเปิดให้บริการในเร็วๆนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ส่วนสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นนะคะ ในย่านใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นประเภท ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ community mall ก็สามารถไปอาศัยในโซนวัดหนามแดงที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยได้อย่างสะดวก แล้วคุณรู้ไหมวันหยุดสถานที่ hang out ห้างสรรพสินค้าที่ใกล้ที่นี่ที่สุดคือ เมกะบางนาค่ะ โอ้โห ทีนี้สบายแล้วล่ะคุณเอ้ย รวมถึงในโครงการ Centro บางนา-ศรีนครินทร์เอง จุดเด่นของเขาอย่างที่เคยเกริ่นไปค่ะจำนวนบ้านในโครงการเป็นบ้านเดี่ยวทั้งหมด 105 ยูนิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นคนไม่เยอะความพลุกพล่านก็น้อย ความเป็นอยู่ชีวิตส่วนตัวมันจะได้ความเงียบสงบที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าในขณะเดียวกัน ด้วยความเป็น AP Thailand สิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยจัดให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนพักผ่อนเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ยขนาดใหญ่เลย รวมถึงตรงนี้คือ Clubhouse ค่ะ มีทั้งส่วนของ Kid Room มี Fitness Room มีล็อบบี้สำหรับนั่งเล่นพักผ่อน แล้วก็สระว่ายน้ำระบบเกลือ ระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา รปภ. กล้อง CCTV ตลอด 24 ชั่วโมง แล้วก็บ้านเดี่ยวที่เราพามาดูในวันนี้ 2 หลัง 2 แบบ คือทั้ง 2 แบบเนี่ยขนาดที่ดินขนาดพื้นที่ใช้สอยใกล้เคียงกัน Bravo-B 173 ตารางเมตร ส่วน Starry เนี่ย 175 ตารางเมตร ความแตกต่างอยู่ที่การวางแปลน การจัดพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านค่ะ ทั้งในส่วนของห้องนอนที่ 4 ที่อยู่ชั้นล่าง ตำแหน่งแตกต่างกัน แล้วก็พื้นที่บนชั้น 2 ของตัวบ้าน Bravo-B เนี่ย 3 ห้องนอน ทุกๆห้องนอนมีห้องน้ำส่วนตัว อันเนี้ยสำหรับคนที่สมาชิกในครอบครัวชอบความเป็นส่วนตัวสุดๆ ตอบโจทย์ ขณะที่ Starry นะคะ บนชั้น 2 เนี่ย ห้องนอนที่ 2 และ 3 ต้องแชร์ห้องน้ำร่วมกัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือขนาดห้องนอนที่กว้างขึ้นก็อยู่สบายมากขึ้น แบบไหนดีกว่ากัน บอกไม่ได้หรอกค่ะ มันขึ้นอยู่กับคนซื้อ มันขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้าน ไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง คุณต้องลองเข้ามาดูด้วยตัวของคุณเองค่ะว่า 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ คุณชอบแบบไหนมากกว่า คือเวลาที่เราเข้ามาดูบ้านเนี่ย คุณรู้สึกไหม เวลาเข้าไปในบ้านแต่ละหลังเนี่ย feeling ความรู้สึกมันจะบอกเราเลยว่าหลังนี้ใช่ หลังนี้ไม่ใช่ แล้วก็รวมถึงรูปแบบการก่อสร้างบ้านทั้งหมดในโครงการนะคะ เป็น conventional เพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับเปลี่ยนเรื่องของการขยับขยายในอนาคตเนี่ย มันสามารถทำได้ไม่ยาก แบบบ้านทั้งสองแบบที่เราดูกันไป Bravo-B 173 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 7,690,000 บาท Starry 175 ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น 7,790,000 บาท บ้านเดี่ยวแบบนี้ ราคาแบบนี้ชำเลืองดูรอบๆ โซนใกล้เคียงกันเนี่ย หายากอยู่เหมือนกัน หรือถ้าคุณอยากได้บ้านหลังใหญ่กว่านี้ พื้นที่ใช้สอยเยอะกว่านี้ สัก 190 ถึง 225 ตารางเมตร เข้ามาดูเลยค่ะ ยังมีอีกแบบบ้านหลังใหญ่ให้เลือกด้วย แต่อย่างที่บอกทั้งหมดมีแค่ 105 ยูนิตเท่านั้น Centro บางนา-ศรีนครินทร์ขอบคุณมากที่ตาม สวัสดีค่ะ